มาจ้ะมาจ้ะพี่น้อง ตำบักหุ่งอีกแล้วจ้ะ อัน ขัดใจเจ้าของขนาดมื้อนี้มันขัดใจบ่ได้เด้จ้ะเพราะว่าหยัง อยากกินตำบักหุ่ง ใส่กุ้ง สด ตอนแรกว่าสิเฮ็ดยำไปบ่ฮอดยำจ้ะ ก็เลยสิเอามารวมกันในนี่เอาทั้งตำทั้งยำไก่ก็คิดว่า ตำกับยำก็คือคือกันนั่นล่ะจ้ะ <laughs> คล้ายๆกัน ขาดบ่ได้เด้ปลาร้านี่พี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะถ้าเราอยากกินยำอิหยังนี่ เราอยากกินยำเราก็ต้องโอใส่เอาจ้ะ ตอนแรกว่าสิตำมาม่า พุ่นน่ะหว่านตั้งโอลงไปก็เป็นยำแล้วพี่น้อง ตำมาม่า ยำมาม่า ก็เลยสิไปกินรวมกันจ้ะมึง แคบหมูโรยลงไป เป็นทั้งยำเป็นทั้งตำรวมกันหมู่น้อยปุ้ยไปเด้อจ้ากินนำกันจ้าพุ่นน่ะ